เราชอบผู้ชายสายเปย์เราชอบผู้ชายที่เขาลงทุนกับเราใช่ไหมคะ ประเด็นสำคัญนะหัวใจที่เมย์จะบอกวันนี้นะทุกคนฟัง Lady May นะ มันไม่ใช่การที่ เราเจอคนหนึ่งแล้วเราก็ลุ้นเขาว่าลุ้นว่าคนนี้เปย์หรือเปล่าคนนี้ดูแลเราดีหรือเปล่า เจอคนที่เขาแบบเราชอบลุ้นมาลุ้นว่าเขาเป็นคนที่เปย์เราหรือเปล่า อันนั้นไม่ใช่การดึงดูด นั่นคือการคาดหวัง แต่ผู้หญิงที่ดึงดูดก็คือว่าฉันไม่ได้มานั่งลุ้นว่าผู้ชายคนนี้เปย์ฉันหรือไม่เปย์ เพราะฉันตั้ง standard ฉันปัก ปักธงแล้วว่า คนที่เข้าหาฉันเขาเป็นสายเปย์เขาเป็นคนที่ดูแลฉันดังนั้นฉันไม่มานั่งลุ้นเวลาฉันไปกินข้าวกับเขาฉันเชื่อเลยว่าเขาจะเป็นคนจ่ายค่าข้าวฉันไปช้อปปิ้งเขาจะเป็นคนซื้อของให้ฉันฉันเชื่อแบบนั้นดังนั้นฉันไม่มานั่งลุ้นแต่ถ้าเกิดว่าฉันไปกับเขาแล้วคนนี้เขาไม่เปย์เขาไม่ support ฉันเขาไม่เรื่องไม่เอ่ยเรื่องเงินเขาไม่อยากดูแลฉันฉันเดินออกมาจากเขาได้เลยดังนั้นนี่คือผู้หญิงที่เห็นคุณค่าตัวเองเขาเซตมาตรฐานตัวเองก่อน โอเคเขาไม่ได้แบบอ่ะลุ้นลุ้นเหลือเกินว่าคนนี้เปย์ฉันหรือเปล่าลุ้นมากว่าคนนี้แบบใส่ใจฉันหรือเปล่า no เขาไม่ได้ลุ้น แต่เขาเชื่อว่าผู้ชายที่เข้ามาหาเขาจะเป็นคนที่ support เขาอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ถ้าเกิดว่าเขาเจอคนที่ไม่ได้อยู่ในเข้าข่ายแสดงว่า เป็นเรื่องผิดปกติ โอเค ถ้าคุณอยากเก่งในการใช้เงินกับผู้ชายถ้าคุณอยากเก่งในการบริหารการเงินกับความรักถ้าคุณอยากให้ผู้ชายลงทุนให้คุณแล้วก็ มีวิธีการพูดการเงินกับผู้ชายยังไงให้มันเลิศนะคะสองคลาสนี้ผู้ชายจะเปย์คุณแบบทะลุทะลวงและก็จะบูชาคุณมากๆนะคะเพราะว่าผู้ชาย จะรู้สึกและอินกับคุณเมื่อเขาใช้เงินกับคุณดังนั้นเลิศมากนะคะใครสนใจลงทะเบียนได้ทักมาที่ แอท ควีน เลดี้เมย์ โอเคไหมคะ